สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วนะคะ มิ้วพาทุกทุกท่านค่ะ มาชมคอนโดมิเนียมที่อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ ถือว่าเป็นโซนทำเลศักยภาพเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย กับโครงการที่มีชื่อว่า W Condo ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายมาก ตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าววังหินค่ะ ส่วนใครที่กังวลใจเรื่องของปัญหารถติดในช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ โครงการนี้สามารถเดินทางได้ทั้งจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ เอ็ม อาร์ ที จะอยู่ใกล้กับสถานีสุทธิสารนะคะ แล้วก็ บี ที เอส ค่ะ จะอยู่ใกล้กับสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเข้าออกด้วยคีย์การ์ด Access ค่ะ แล้วก็ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี รอบๆโครงการด้วย นอกจากนี้ค่ะ ภายในโครงการก็ยังมีพื้นที่สีเขียวนะคะ เป็นสวนหย่อมค่ะ แล้วก็มีฟิตเนสพร้อมกับสระว่ายน้ำให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายด้วยค่ะ ใครที่บอกว่าชอบช้อปปิ้งนะคะ โครงการนี้ค่ะอยู่ใกล้กับทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ อยู่ใกล้กับยูเนียนมอลล์ค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมด้านในของตัวห้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้เลขที่ ห้าแปดแปดทับหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ อยู่ที่ชั้น หก ของอาคาร A เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับห้องกว้างๆเลยค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งได้ตามความชอบนะคะ โดยจัดพื้นที่มุมต่างๆตามความต้องการได้เลยค่ะ สามารถใช้ partition นะคะ กั้นพื้นที่ให้โซนหนึ่งเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ อีกโซนหนึ่งก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ห้องนอนได้ค่ะ ภายในตัวห้องมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ถึงสองบานด้วยกันค่ะ แล้วก็มีตู้สำหรับเก็บของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่คอนโดมิเนียมห้องนี้ค่ะ มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะ ถัดจากห้องนอนค่ะ ก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งมีประตูกระจกบานสไลด์นะคะ กั้นพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ภายในห้องครัวมีการ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งส่วน top ซิงค์ล้างจาน ตู้สำหรับจัดเก็บวางจานชาม แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ มีพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ ถัดจากห้องครัวค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าระเบียงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด ดับเบิลยู เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย สี่ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนลาดพร้าววังหิน จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก สองจุดสาม กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
คอนโดมิเนียมห้องนี้น่าอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ตกแต่งอีกเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ ก็สามารถลากกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถาม แล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้นะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม แล้วก็อาคารพาณิชย์รวมถึงคอนโดมิเนียมแบบนี้ด้วยค่ะ วันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ ส่วน อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ